มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับ เรายังคงอยู่ในเกม Division สอง กับ Global Event ที่มีชื่อว่า Reanimate เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม ความท้าทายมันเยอะดีนะครับ เทศกาลยิงหัวระเบิดอ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบความท้าทายนะครับ มีเงื่อนไขเยอะแยะให้ทำไปหมดครับ มากกว่าปกติ แต่ก็นั่นแหละครับ บางคนอาจจะไม่ชอบเยอะไปไม่เป็นไรครับ ถ้าใครชื่นชอบก็เปิดอีเวนต์นี้ครับ ถ้าใครไม่ชื่นชอบแต่ยังอยากสนุกแบบใหม่ๆ ก็เล่นไปเก็บเลเวลไปได้เหมือนกันครับ ไม่จำเป็นต้องทำเลเวล เพราะทุกๆครั้งที่เลเวลเราขึ้นครับ เราก็จะได้ดาวแดงอยู่แล้ว สำหรับวิดีโอนี้ผมจะมีจุดที่ใครชื่นชอบความท้าทายนะครับ มีจุดที่เราสามารถที่จะฟาร์มภารกิจได้จบไวพร้อมๆกันนะครับ ยิ่งจะสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราได้เล่นกับเพื่อนๆ งั้นมาดูภารกิจกันครับในแต่ละวัน เริ่มต้นกันที่วันที่สามนะครับ เปิด option มาก็ไปที่ season ครับ เราก็จะเห็น Reanimate ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิด Activate ก็อย่าลืมไปเปิด Activate นะครับ มาวันที่สามกันครับ กำจัดศัตรูด้วย shotgun ครับจำนวน สามสิบ ตัวครับ ถัดมาก็จะเป็นกำจัดศัตรูที่เป็น Reanimate ด้วยระเบิดครับจำนวน ยี่สิบห้า ตัว ถัดมาก็จะเป็นกำจัดศัตรูที่เป็น Reanimate ครับ โดยการเปิด Directive อย่างน้อย หนึ่ง Directive อ่า ข้อสอง ข้อสาม ทำร่วมกันได้ครับ ถัดมาก็จะเป็นจบด่านในระดับความยาก Challenging ครับขึ้นไป ถัดมาก็จะเป็นยิงเข้าหัวศัตรูด้วยอาวุธ Special ของแต่ละสายครับ แนะนำว่า Gunner ครับ ยี่สิบห้า ครั้งครับ ไม่จำเป็นต้องยิงให้ตายนะ เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวทำให้ดู ถัดมาก็กำจัดศัตรูที่เป็น Reanimate ด้วยการ Melee Attack ครับ แน่นอนครับ สำหรับการทำภารกิจปาระเบิดผมยังคงใช้ Viewpoint Museum อยู่นะครับ เข้าไปด้านหน้าครับ น้องมาริโอมาเล่นด้วยครับ จับผมก็เผาให้เขาตายครับ กะจังหวะดีๆ ก็ปาระเบิดครับ พอเขาเกิดมาก็โดนระเบิดตายครับ ทำอย่างนี้ ยี่สิบห้า ตัวครับ วิ่งเข้าวิ่งออกครับ แค่นั้นเอง ตูม เรียบร้อย ครบครับ กำจัดตัวที่เป็น Reanimate ด้วยระเบิด อ่า เสร็จแล้วไปกันต่อครับสำหรับการใช้อาวุธพิเศษครับ ยิงหัวที่แนะนำเลยครับ Gunner ตัวเดียวเองนะครับ ผมยิงไปแล้วสอง เป็นสามอ่าแสดงว่าเป็นจำนวนครั้งครับ ไม่ใช่จำนวนคิว ค่อยๆสกิดครับ สกิดสกิดไป อ่า เป็นอันครบครับ ถัดมาวันที่สี่ครับกำจัดศัตรูที่เป็น Reanimate ด้วยการยิง Headshot ครับ ยิงเข้าหัวร้อยตัว อันนี้ใครมีสาย sniper แล้วไม่ยากสบายเลยครับ ข้อถัดมาครับ เข้ายึด Control Point นะครับ โดยให้ศัตรูทุกตัวกลายเป็น Reanimate และเราห้ามออกจากวงครับ อันนี้มีตัวอย่างให้ดูครับ ถัดมาก็จะเป็นกำจัด Reanimate ครับ ที่เป็น Elite หรือว่าศัตรูหัวเหลืองครับ ยี่สิบ ตัว ถัดมาก็จะเล่นด่าน Stronghold ครับ ระดับความยาก Hard ขึ้นไป แต่มีข้อสังเกตให้ดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกำจัด Reanimate Black Truck ครับ ยี่สิบ ตัว แล้วก็สุดท้ายครับกำจัดศัตรู Reanimate ด้วย skill ครับ ทีนี้เรามาดูภารกิจกันครับ เข้ายึด Control Point โดยให้ศัตรูทุกตัวครับกลายเป็น Reanimate และเราอย่าออกนอกวงครับ ผมใช้ด่าน Holden Cane ครับ อยู่ด้านขวาบนจาก White House นิดหน่อยครับ อย่าลืมปรับโหมดความยากเป็น normal ก็พอครับ ก็เพียงพอสำหรับการพิชิตครับ สำหรับภารกิจนี้ครับ มีคอมเมนต์มาจากน้องๆครับ ในภารกิจ Global Event ในครั้งก่อนครับ เขาใช้ป้อมปืนและโดรนครับ ง่ายกว่าเยอะเลย แต่บังเอิญว่าขณะที่ผมอัดวิดีโอนี้ผมลืมขั้นตอนนี้ไปสำหรับวิธีนั้นเพื่อนๆก็ลองไปใช้งานดูนะครับว่าป้อมปืนและโดรนใช้งานได้หรือเปล่า งั้นผมขออนุญาตไปลุยเป็นแบบลูกทุ่งกันก่อนนะครับ ยิงตัวให้เขาฟื้นมาแล้วค่อยยิงหัวครับ จะได้ไม่พลาดประมาณนั้น แต่สำหรับวิธีของน้องที่แนะนำมานั้น ผมว่าง่ายกว่าเยอะเลยครับ นั่งอยู่เฉยๆ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไป ปล่อยป้อมปืนและโดรนยิงให้เราเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอนะ ลองไปทดสอบกันดูนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเลย โอเค ในช่วงนี้เราก็กำจัดศัตรูไปครับ เวลาเขาออกมาก็พยายามยิงตัวไปครับ พอเขาฟื้นก็ยิงหัวได้ก็โอเคครับ ถ้าพลาดก็ลองใช้วิธีที่เพื่อนๆแนะนำมานะครับ ส่วนผมแม่ไม่น่าลืมเลย เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับการทำภารกิจ Global Event เราไม่จำเป็นต้องทำตามวันเวลาที่เขากำหนดครับ วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นี้นะครับ ไม่จำเป็นครับ เรามาทำหลังๆก็ได้ครับ เมื่อเรามีเวลา อย่างเช่นบางภารกิจที่เราต้องเข้าด่านนะครับ เราก็มาทำวันท้ายๆก็ได้ครับ เข้าด่านระดับความยาก Challenging วันอื่นๆที่เข้าด่านก็ได้เหมือนกันครับ ได้ครบหมดเลย หรือว่ากำจัดศัตรูที่เป็น Reanimate ในวันหลังๆ วันก่อนๆที่เรายังไม่ทำก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องรีบทำวันต่อวันนะครับ รูปแบบการเล่นแบบนี้นะครับ เราสามารถทำได้กับทุก Global Event ครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
Reinforcements incoming. Detecting additional hostile contacts.
เอาละทีนี้ก็เรียบร้อยครับ สำหรับ Control Point เข้ายึดเป็นที่เรียบร้อย
Supply room access unlocked.
เสร็จสิ้นภารกิจก็รับดาวไปอ่าทีนี้มาครับอีกจุดหนึ่งครับที่ Stronghold ครับ Stronghold ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าได้ทุกด่านนะครับไม่ว่าจะเป็น Roswell Island ไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นด่านแดงสำหรับอาทิตย์นี้เป็น Manning National Zoo ครับเป็นด่านแดงเราต้องปลดล็อกก่อนไม่จำเป็นครับ ผมเลือกด่าน District Union Arena ครับสำหรับภารกิจนี้ซึ่งไม่ใช่ด่านแดง เราเข้าไปเล่นได้เลยครับ หรือเพื่อนๆจะชอบ Capitol Building ก็ไปได้ครับกำจัดบอสเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คุยกับน้องๆอยู่ครับว่าเอ๊ะภารกิจนี้น้องทำได้ด้วยหรือเปล่าแลกเปลี่ยนกันครับ แล้วก็สรุปมาให้เพื่อนๆอ่าภารกิจนี้ทำร่วมกันครับจบแล้วครับ District Union Arena Stronghold ระดับความยากผมเป็น Challenging ครับจะได้ cover ของวันอื่นๆถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำเพิ่มเติมครับสุดท้ายแล้วตรงจุดนี้เพื่อนๆสามารถเล่นได้เลยครับใครที่ยังไม่ได้ทำภารกิจวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่มาเลยครับฟาร์มที่นี่เลยครับ Bank Headquarter ครับแนะนำว่าต้องเป็นด่านแดงเท่านั้นนะครับตัวละครใครตีไปแล้วลองไปหาเพื่อนๆครับที่ยังไม่ได้เข้าตีด่านแดงมาได้เลยครับเสร็จสมอารมณ์หมายหลายภารกิจแน่นอนครับฟาร์มมันอยู่จุดนี้เลยครับเมื่อเปิดด่านครับแนะนำว่าให้ใช้โหมด Challenging ครับตอนนี้ผมได้น้องนัดเข้ามาร่วมเล่นด้วยอีกหนึ่งคนครับมีแกล้งกันนิดๆหน่อยๆในการเผาก่อนเริ่มประเดิมครับเมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับก็เริ่มกำจัดศัตรูได้ครับ เมื่อเรามาถึงห้องนี้ครับแยกย้ายทำหน้าที่กันครับปิดห้องเลยครับประตูซ้ายและขวาสองคนขึ้นไปแล้วผมทำหน้าที่เปิดสวิตช์ครับ เมื่อน้องๆเข้าถึงพื้นที่แล้วครับ เราก็กดสวิตช์ครับศัตรูจะออกด้านบนที่แน่ๆ เยอะจริงๆครับบอกได้เลยครับ
อ้าวผมวางนี้ตาย
ใครขาดภารกิจไหนให้เพื่อนช่วยได้เลยครับ แป๊บเดียวจบครบแน่นอนสำหรับบางภารกิจนะ แต่ส่วนใหญ่เยอะจริงๆ ยิงกันให้สนุกเลยครับ
ปาระเบิดเลยวะ
ที่สำคัญครับ อย่าลืมหลงเหลือศัตรูไว้สักตัวสองตัวนะครับ เผื่อเราจะได้ฆ่าตัวตายครับ เมื่อเราฆ่าตัวตายแล้ว เราก็เกิดใหม่ครับ พอเราเกิดใหม่ได้ครับ เราก็จะอยู่จุดเดิมครับ แล้วเราก็เข้ามาตีเหมือนเดิมเท่านั้นเอง เก็บไปเก็บมาอยู่แค่นี้เอง โอ้สนุกเลยครับแต่ถ้าเพื่อนๆยิงพลาดตายหมด
อ้าวมาเลยวะ นี่ข้าพเจ้า
ไม่มีปัญหาครับ ก็เริ่มใหม่เข้าด่านใหม่แค่นั้นเอง ที่แน่ๆก็อย่าเล่นภารกิจนี้จนจบนะครับ เผื่อไว้เผื่อที่เราจะได้มาฟาร์มภารกิจสำหรับเพื่อนๆเนาะ
ไม่มา โอ้
เอาละทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับภารกิจทั้งสี่วันนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บดาวแดงไปแลกของรางวัลกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องแบรนด์เนมหรือว่าจะเป็นกล่อง exotic ก็อย่าลืมไปแลกซื้อกันนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
Serious trauma detected. Fifty percent complete.